ชุดแต่ง SR5 คันนี้นะคะ แต่งมาจากรุ่น สี่ ประตู เอ็น ที แซด Edition เกียร์ออโต้ในราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เซตนี้แถมฟรีทั้งเซตเลยค่ะ โปรนี้นะคะเหลือเหลือไม่กี่คันแล้ว ซึ่งคันนี้นะคะเราส่งมอบที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าชุดแต่งนี้นะคะได้อะไรกันบ้างนะคะ หน้านะคะเซตข้างหน้านะคะ เปลี่ยนเป็นหน้าตาแบบนี้เลยค่ะคล้าย Rocco นะคะยังเป็นแบบเดิม multi reflector นะคะ พร้อมกับไฟตัดหมอกนั่นเอง ซึ่งด้านข้างนะคะล้อของเขาขนาด สิบเจ็ด นิ้วค่ะ ลายแฟชั่นของ Oasis แบบนี้เลย ยางเป็นกิติสี่คูณสี่ออโต้เจ็ดสิบ แบบนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะกระจกนะคะ ได้เปลี่ยนเป็นสีดำเงาเรียบร้อย ตัวหนังสือดำนะคะ ตัวหนังสือดำได้เปลี่ยนเป็นสีดำเงาทั้งคันนะคะ มือจับเป็นสีดำเงาจ้ะมาพร้อมกับเบ้ารองมือจับแบบลาย Kevlar แบบนี้เลยค่ะ สัญลักษณ์สติกเกอร์ด้านข้างนะคะ เป็น Rugged มาพร้อมกับมุมท้ายด้านข้างนะคะ เป็น Rugged เช่นกันค่ะ เสริมความเท่ความหล่อดุดันเข้าไปอีกนะคะ ความพิเศษของคันนี้นะคะ ได้มีชุดแต่ง roll bar แบบ Rocco ให้ด้วยค่ะ มือจับนะคะเป็นแบบ Rocco และคันนี้นะคะ มาพร้อมกับกล้องมองหลังด้วยนะคะ คันนี้ได้เพิ่มกล้องมองหลังให้ด้วยในกรณีที่ลูกค้าถอยหลังนะคะ นั่นเองเพิ่มความปลอดภัยให้ลูกค้ามากๆค่ะและกันชนท้ายเหล็กนะคะ มาพร้อมกับไฟสปอตไลท์นะคะ ที่ใช้งานได้จริงแล้วก็แข็งแรงและทนทานค่ะ ไฟท้ายยังเป็นไฟเดิมนะคะนะคะ จากเดิมจะเป็นเบาะผ้านะคะ ได้เพิ่มเป็นเบาะหนังนะคะ เรียบร้อยแล้วนะพวงมาลัยแบบ power หน้าจอขนาด สิบ นิ้วค่ะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ด้วยนะคะ และเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ที่ใช้งานได้ง่ายค่ะ คันนี้นะคะเป็นชุดแต่ง SR5 นะคะ ย้ำนะคะว่าหล่อเท่นะคะ มากๆนะคะ ถ้าได้เทียบกับรถคันอื่นแล้วนะคะ และชุดแต่งนะคะ ฟรีทั้งคันแบบนี้นะคะ เหลือโปรไม่กี่คันแล้วนะคะ ใครเห็นคลิปนี้นะคะ รีบติดต่อออกมาได้ที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม ห้า เจ็ด ห้า สาม สี่ เก้าค่ะ แต่งครบออกจากศูนย์ค่ะ สามารถเคลมประกันชั้นหนึ่งได้ทั่วประเทศไทยนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ